มาจากก็อยู่กับช่วง recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับ Us รักของเรา อี พี ที่ สิบสอง อี พี ตอนจบ โอ้ยตอนจบ mood ทุกอย่างมันดีมาก แล้วก็ไม่ดราม่าเออเรื่องนี้ตั้งแต่ที่ฉันดูมาใน อี พี หนึ่งคือไม่ดราม่าเลย ของคู่นี้นะระหว่างดอกรักกับพี่แพมเนาะส่วนแบบดราม่าก็จะมาจากที่อื่นมาจากยายบ้าง อันนี้จะเป็นดราม่าแบบดีๆ แบบดีๆ feel good กับดราม่าของยายพ่อที่แบบโอ๊ยประสาท สุดๆ เนาะโอเค recap วันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าฉันหิวข้าว ฉันต้องไปกินข้าวเที่ยงเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่งั้นมันจะแบบโอ๊ย <laughs> มันจะโมโหหิว เนาะซึ่ง อี พี นี้ขอชมเลยฉากยายคือดีมากฉากดราม่าของยาย ยายคุณยายคือ เอ็ม วี พี แต่คือฉันนะอยากให้คุณยายอดทนอีกสักนิดนึง อยากให้คุณยายอดทนอีกแค่สอง อี พี เองคุณยายมันจะจบแล้ว ก็ให้คุณยายแบบเออป่วยๆอย่างนี้ไปก่อนให้คนดูเนี่ยเออไปคิดเอาเองว่าคุณยายจะแบบยังไงต่อ สรุปคือไม่คุณยายคือไปท้าย อี พี สอง ต้น อี พี สามคือคุณยายไปแล้วนอยนอยนอยแต่ก็ดีอะมันก็เป็นฉากอีก mood หนึ่งของเรื่องนี้เป็นดราม่าที่แบบ โซเลิศที่จะต้องจารึกไว้คือตอนคุณยายไปอะไรอย่างเงี้ยคือมัน มวลอะไรอย่างเงี้ยดีมากแล้วก็ อืมแบบเป็นการจัดงานศพที่แบบไม่เศร้าไม่เสียใจ เพราะว่าคุณยายก็ไม่อยากให้ลูกหลานเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วแบบฉันก็ใจหายมากเลยนะ คือฉันนะชอบคุณยายที่สุดเลยในเรื่องนี้ตัวละครทุกตัวคือฉันชอบคุณยายที่สุด คุณยายไม่อ่อมแก่ไม่อะไรเลย คุณยายเป็น feel น่ารักอะเนาะเออแล้วพอคุณยายไปปุ๊บฉันก็ feel แบบโหวงเหวงใจ แต่ว่ามันก็ไม่เสียใจเท่าตัวละครอะเพราะว่าฉันก็แค่ดูอะเนาะแต่ว่า ก็ feel น้อยอยู่ feel แบบอุ้ยคุณยายไปแล้วเนาะ feel ใจหายประมาณนี้ ส่วนจุดจบของยายพ่อ ฉันว่ามันไม่ค่อยเลิศสำหรับฉันสักเท่าไหร่ คือคุณพ่อคือมันจบดีเกิน ก็คือ feel หาเมียใหม่เด็กใหม่ แล้วก็ มาอยู่บ้านแบบ feel อยู่คนเดียว ไม่สะใจฉัน คือถ้าแบบจุดจบคุณพ่อโดยสะใจของฉันก็คือ คุณพ่อต้อง feel งี้อยู่บ้านคนเดียวแบบไม่มีใคร ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่แม่บ้านไม่มีเลย โรงพยาบาลเจ๊งไม่มีเด็กคนไหน ไม่มีคนรักที่ดีเจอเด็กอะไรอย่างนี้ก็โดนหลอกให้หมด นี่ feel นี้ feel อยากให้แก่ตาย หลังจากที่ดูตั้งแต่ต้น อี พี คือคุณพ่อต้องจบอย่างนี้จริงๆ คือคุณพ่อ feel จบดีไปอันนี้ขัดใจฉันอยู่ ส่วนคุณแม่ก็โซเลิศแบบเออหนีออกมาเลยจะไม่ให้ฉันใช้นามสกุลใช่ไหมฉันก็หอบลูกออกมาให้หมดเลย นี่ feel มาอยู่บ้านเนเน่เน่เป็นครอบครัวเดียวกัน อยากให้คุณแม่อีกนิดนึง อยากให้คุณแม่หาสามีใหม่แล้วไปเยอะเย่พ่อ ประมาณนี้ว่าเออ ฉันไม่มีเธอ ฉันก็มี feel มีผัวใหม่ที่ดีนี่ เลิศ เนาะแต่ว่าอันนี้คือคุณแม่ เออคุณแม่ feel แบบจบ mood ดีไปยังไม่จบสะใจขนาดนั้นแต่ก็ดีเป็น feel แบบคุณแม่บุญธรรมให้กับยายเนเน่แต่คือฉันก็ยังติดอีกนิดนึงกับเรื่องยายก้อยยายก้อยคือมา อี พี เดียวแล้วไปหายไปเลย คือ ถ้าจะแบบไอ้นี่ตัวละครอีกนิดนึงก็คืออยากให้ยายก้อยยังมาอยู่กับครอบครัวนี้ด้วยเพราะยังไงยายก้อยก็คงไม่มีใครปะ ใช่ไหมหรือยายก้อยมีแม่ฉันก็ไม่ทราบ ยายก้อยมาแป๊บเดียวเองว่ะฉันก็จำรายละเอียดไม่ได้แต่ก็อยากให้แบบเออ feel ตอนพี่น้องกอดกันอยากให้มียายก้อยอยู่ด้วยเนาะ แล้วคุณแม่ออนรับจบเลย feel เป็นแม่บุญธรรมเนาะแล้วก็ให้ความรักอบอุ่น นี่แต่ขาดชีก้อยไปนิดนึงแต่รู้แหละตัวละครยายก้อยคงแบบไม่ได้มีบทมากเหมือนยายเนเน่ไงเนาะก็เลยแบบไม่มี โอ้ถ้ามีก็จะดีส่วนคู่ยายดอกรักกับยายพี่แพมน่ะหรอหวานฉ่ำหวานหมดขึ้นหวานอะไรก็ไม่รู้หวานจนแบบฉันอยากจะร้องไห้ หวานจนแบบคือฉันจะไม่อยาก react ต่อแล้วฉันจะไปนอน <laughs> ฆ่าคนโสดตายมากคู่นี้ ใช่ไหมลิชชี่ <laughs> คือแบบมันหวานจนแบบไม่ไหวจริงๆแต่ก็คืออยากดูคือมันฟินมันคือมันฟินจนฟินเกิน <laughs> มันฟินจนคนโสดอิจฉาตาร้อนและ feel คนโสดโมโหหิว คู่เนี้ยคือดีมาก mood แบบเหมือนคนรักกันจริงๆแล้วฉันฉันงอนนะคู่เนี้ยไปแต่งงานกันตอนไหนนี่เชิญฉันบ้างเลยงานแต่ง จัดที่ไหนดาวอังคารหรือเปล่าทำไมฉันไม่ทราบทราบอีกทีนึงคือบอกว่าแต่งงานกันแล้ว ฉันงอนฉันโกรธ <laughs> แต่ก็ให้อภัยเพราะว่าไงฉากหวานมันเยอะแล้วก็ไม่มีดราม่าเลยสำหรับคู่นี้ โอ้ยเลิศมากกับ Us รักของเราก็คือไม่ผิดหวังที่ฉัน รีแอค ซีรีส์ GL อีกแล้วซีรีส์ GL คือฉันไม่ผิดหวังสักเรื่องเลยโอเค bye bye เจอกันกับซีรีส์เรื่องหน้าคือตอนนี้ฉันน่าจะ รีแอค แต่ซีรีส์ GL ปะ เหลือปิ่นภักดิ์กับเมดเพื่อนรักแล้วก็แบบว่า รีแอค เบื้องหลังซีรีส์ต่างๆที่ยังค้างคาอยู่คือช่วงนี้ฉันทำงานหนักมากแล้วก็แบบ feel เหนื่อยก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าช่วงนี้ฉันอาจจะลงคลิปน้อยลงหน่อยเนาะเพราะว่าเวลาพักผ่อนมันไม่ได้จริงๆคือกลับมาก็แบบเหนื่อยแสนสาหัสมากแล้วเนาะก็เลยเดี๋ยวจะทยอยถ่ายคลิปไปเรื่อยๆทุกคนก็รอดูกันไปก่อนแต่ว่าถ้ารอไม่ได้ก็ ฉันให้ฉันให้พวกเธอแบ่งใจไปให้ช่องอื่นแล้วเดี๋ยวพวกเธอเดี๋ยวพอฉันลงคลิปพวกเธอกลับมาช่องฉันได้อันนี้คือฉันยอมรับน้อมรับไว้เลยเพราะว่าฉันลงคลิปช้าจริงๆเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกัน